สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ วันนี้เอาเจ้าก้องเกรียงไกรมาต่อครับ FC อยากรู้ว่ามันหมานไม่หมานครับนี่ครับ FC ได้ดูได้ชมครับนี่ครับ ถนนปูนครับรถวิ่งครับนี่ครับนี่นี่ตั้งไว้ทางหัวเสานะครับนะครับ กลับมาติดแล้วครับเดี๋ยวให้มา FC ได้ดูได้ชมครับตัวนี้เสียงกลางๆกุ้งนะครับนี่ ครับนกป่านะครับเดี๋ยวมาดูลงดูลายคู่นี้นกเขาชวาครับ นี่นี่ต่อไว้สายถนน ครับนี่ มีป่ามีสายไฟครับนี่ FC ได้ดูได้ชมครับ ต่อว่าต่อครับ นกหัดต่อว่านกหัดต่อนกกลุ่มว่านกกลุ่มครับ ต่อไปนู่นติดแล้วครับเนี่ย ครับคู่นี้นกเขาชวาครับเนี่ย เจ้าก้องเกรียงไกรอยู่นู่นครับ หนวดนกห้อยอยู่นะครับดิ้นปุ๊บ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 นะครับ ครับ FC ได้ดูได้ชมกันครับ ครับดูรูปร่างเจ้าก้องเกรียงไกรครับนี่ นี่ครับนี่ นวลสวยครับ นี่ครับนกป่าครับ FC ได้ดูได้ชมครับนี่นี่ ลายสวยดีครับนี่ โอ้นับปีกลายดีจังครับนี่โอ้ สวยครับสวยครับตัวนี้ FC ชอบโทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลย ราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิดครับ อย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยครับ สวัสดีครับ